ครับก็สำหรับเส้นทางธุดงค์นะฮะหลายคนถามมานะครับ ก็เดี๋ยวเราแจ้งกันให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับ ตอนนี้หลวงตาบุญชื่นกำลังจะเริ่มออกจาริกธุดงค์นะครับ เป็นวันแรกนะครับ โดยใช้เส้นทางออกจากวัดหาดใหญ่ในนะครับค่ายเสนาณรงค์นะครับมรบ32ผ่านสวนสาธารณะเทศบาลนครหาดใหญ่นะครับผ่านแยกไฟแดงทางเข้าบ้านเกาะหมี
ไม่ต้องก้มนะครับพนมมือยืดตัวตรงไว้นะครับ
แล้วก็ผ่านไฟแดงแยกน้อยน้อยนะครับ ช่วงเวลาที่ผ่านแยกน้อยนะฮะอยู่ในช่วงบ่ายแล้วนะครับ
พี่รบกวนเอาถุงออกจากหัวด้วยนะครับ
แล้วก็เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผ่านทางสื่อมวลชนในเขตหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับรวมถึงในช่องทางต่างๆนะครับลูกศิษย์ลูกหาไม่ว่าจะเป็นเพจนะครับทางเพจทวดไอนิวนะครับ ทางเฟซบุ๊กนะครับเพจทวดไอนิวก็สามารถเข้าไปติดตามได้นะครับ แล้วก็อีกช่อง YouTube อีกหลายช่องนะฮะก็
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว <laughs>
นำเสนอกันนะครับ อย่างทวดไอนิวก็นำเสนอฟรีนะครับ เข้าไปดูได้เลยนะฮะ
ครับก็จะเป็นก้าวแรกนะครับจาก
ไม่ต้องกลัวมันเสียผลประโยชน์กับหลวงตาแน่นอนนะครับ
วัดหาดใหญ่ในนะครับ เริ่มต้นจาริกธุดงค์นะครับ รวมระยะทาง 3,415 กิโลเมตรนะครับ ตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ นะฮะ ก็จะมีทีมงานของสาธารณสุขนะครับของ จังหวัดนครพนมนะครับ นะเข้ามาอำนวยความสะดวกในเรื่องของการรับ นะรับสิ่งของ นะครับน้ำดื่มนะฮะก็จะมีทีมงาน จัดสรรแล้วก็ดำเนินการนะครับในเรื่องของการบริจาคให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ร้องขอนะครับเพื่อที่จะนำไปใช้ประโยชน์นะครับ
ไม่ต้องก้มนะครับพนมมือยืดตัวตรงไว้นะครับ พนมมือยืดตัวตรงนะครับไม่ต้องก้มนะครับ
ไปแล้วฮะ นะก็จะ เคาะไปนะครับนะสำหรับนะ ผ้าที่เคาะเนี่ยเป็นผ้าที่หลวงตาแจ้งว่าได้อธิษฐานจิตนะครับนะ อธิษฐานจิตแล้วก็นะครับอุทิศบุญกุศลนะครับ แล้วก็ พรนะครับที่จะได้ให้กับญาติโยมนะครับที่มาร่วม นะครับส่ง นะหลวงตาบอกว่าเพื่อความสะดวกรวดเร็วในการให้พรนะครับ ก็จะใช้ นะครับผ้าที่ทำเป็น เนี่ยฮะ นี่ยื่นไว้ นี่ความน่ารักนะ
ยกขึ้นมาเลยครับยืดตัวตรงนะครับไม่ต้องก้มนะครับ ยืดตัวตรงนะครับถอดหมวกด้วยนะฮะใครที่สวมหมวกกรุณาถอดหมวกด้วยนะครับ
นี่ครับจาก วัดหาดใหญ่ในนะครับนะจากวัดหาดใหญ่ในนะครับเดินแล้วก้าวแรกนะครับ ก็ มีพระผู้ใหญ่ นะครับพระผู้ใหญ่เข้ามาก็จะ ทำการเคารพนะครับ ผู้ใหญ่ นี่ฮะ
จับไว้ครับจับไว้ครับพวงมาลัยกลับไปบูชาที่บ้านได้นะครับ ยกไว้ก่อน ยกไว้นะครับไม่ต้องก้มนะครับพนมมือยืดตัวตรงไว้ พนมมือยืดตัวตรงนะครับไม่ต้องก้ม ครับชน ยกน้ำขึ้นเลยครับ พนมมือยืดตัวตรงไม่ต้องก้มนะครับถอดหมวกครับยกจับไว้ครับจับไว้ แล้วปล่อยมือครับ
ก็จะ มี พุทธศาสนิกชนนะครับมาชมบารมีนะครับแล้วก็มาอนุโมทนา นะครับในเรื่องของการถวายน้ำดื่มเครื่องดื่มต่างๆนะครับ
นะครับรายการช่องอมรินทร์นะครับช่อง 7 ช่อง 3นะครับแล้วก็ ข่าวต่างๆนะครับที่ไม่ว่าจะอยู่ในโลกออนไลน์อะไรนะครับ
ถ้าพ้นคนนะครับหลวงตาก็จะคลายแมสออกนะครับเพื่อที่จะ หายใจได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ
ครับประสานแล้วครับประสานแล้ว
โอเค ผู้ภัยเขาโอเค
คนเดินตามนะครับขอจัดระเบียบสองแถวนะครับเดินตามหลวงตานะครับ จัดระเบียบนะครับอย่าเดินไปหน้ากระดานนะครับ
น้ำ
อยากกินน้ำมนต์ได้หลวงตาบอก
อ๋อไว้แจก
แจกเลย
อ๋อโอเค นะครับอือฮึ ในส่วนหนึ่งนะครับสำหรับ อาหารเครื่องดื่มนะครับนะที่หลวงตาได้แจ้งเอาไว้นะครับถ้า เราสามารถที่จะทานต่อนะครับให้กับคนที่ ต้องการใช้นะครับคนที่ ไม่มีเนาะก็สามารถทานต่อได้เลยนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยหลวงตาบอกว่าเราจะไม่นำอะไรติดตัวไปนะครับจากสถานที่นะครับจากวัด นะครับที่เรา นี่นะฮะ <laughs> นี่ก็จะเป็นทีมงานจากสาธารณสุข นะครับ จากจังหวัดนครพนมนะครับ เข้ามา อำนวยความสะดวกในเรื่องของการ รับนะครับ รับสิ่งของบริจาคนะครับ ไม่ว่าจะเป็น น้ำดื่มนะครับ หรือว่า แมสนะครับ ที่เราจะ เจอกันในช่วงนี้เยอะเนาะ ครับ นี่ฮะ คณะทำงานนะครับ ทีมงานก็จะมี ปลอกแขนแบบนี้นะครับนี่
เดี๋ยวหาที่เหมาะๆแล้วก็วางไว้
ก็จะเป็นสัญลักษณ์นะครับของ ทีมงานประสานงานนะครับ แล้วก็ดำเนินการ ในเรื่องของการ จัดสรรนะครับ ทั้ง การรับบริจาคนะครับ อาหารน้ำดื่ม นะครับ รวมถึง ข้าวของนะครับ สิ่งของต่างๆนี่ครับก็
ต้องมองไหนพี่ต้อมมองไหน ผู้หญิงนั่งนะครับนั่งได้นั่ง
นั่งนั่งครับนั่งครับครับ
รอซ้ายมือครับนั่งรอซ้ายมือเลย รอซ้ายมือ
ครับหลังจากผ่านออกจากเขตพื้นที่นะครับของ วัดหาดใหญ่ในนะครับนะท่านเจ้าอาวาสวัดนะครับก็ได้ ร่วมนะครับเดินอยู่ในขบวนธุดงค์ นะครับของหลวงตาบุญชื่นนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็นะครับได้แยกกันแล้วนะครับแยกกันแล้วเพราะว่า ในส่วนของการจาริกธุดงค์ก็จะ หลวงตาบุญชื่นก็จะเดินแบบนี้แหละครับไปเรื่อยๆนะครับโปรดญาติโยมไปเรื่อยๆนะฮะ
ปัจจัยไม่รับนะคะ คือถามอย่างไร